ปังมากนางเอกดังจู่ๆโผล่ตึก GMMTV หลังถูกพี่ชอตดึงตัวเล่นละคร เป็นนักแสดงมากฝีมืออีกคนของวงการบันเทิงสำหรับญดานริลญากุลมงคลเพชร มีชื่อเสียงโด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรง และกำลังมีผลงานละครฟอร์มยักษ์กับทางช่อง 3 อย่างละครชุดเรื่องดวงใจเทวพรหมรับบทเป็นขวัญฤทัยเทวพรหมล่าสุด 10 มกราคม 2023 ญดาได้โพสต์ภาพหลังจากที่เธอได้ปรากฏตัวที่ตึก GMM Grammy เพื่อบวงสรวงละครค่าย Change @Change 2561 ที่มีพี่ชอตเป็นหัวเรือใหญ่โดยโพสต์นี้ญดาระบุแคปชั่นว่าดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานอีกครั้งกับพี่ชอตพี่เอส @DJ พี่ชอต @s.วรลิศและทีมเชน @Change 2561 ขอบคุณที่ให้โอกาสญดานะคะญดาจะตั้งใจให้เต็มที่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ @clubfriday_theseries วันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อที่น่ารักกับญดาทุกคนนะคะ